ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ สองสามห้า พุทธะ หมายถึงผู้ทรงตื่น แล้ว หรือผู้ทรงยังหมู่สัตว์ให้ตื่นตาม ชมรมบ้านธรรมะมสพ คำว่า พุทธะหรือบุตธะ อ่านตามภาษาบาลี หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่น ในที่นี้จะกล่าวถึงผู้รู้อย่างสูงสุดโดยที่ไม่มีใครเสมอเหมือน ซึ่งเป็นผู้ทรงตรัสรู้ความจริงด้วยพระองค์เอง คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงตรัสรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ทรงตื่นจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวง แล้วทรงอนุเคราะห์เกื้อกูลให้สัตว์โลกได้ตื่นจากกิเลสตามพระองค์ ด้วยการทรงแสดงพระธรรม ซึ่งแต่ละคำแต่ละคำที่พระองค์ทรงแสดงนั้น เป็นไปเพื่อปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอด ข้อความจากปรมัตถโชติกา อัตถกถา ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะ พรรณนาพระสรณตรัย แสดงความหมายของคำว่าพุทธะไว้ดังนี้ ชื่อว่าพุทธะ เพราะอัตถะว่าอะไร ชื่อว่าพุทธะ เพราะอัตถะว่า ตรัสรู้สัจจะทั้งหลาย ชื่อว่าพุทธะ เพราะอัตถะว่าทรงปลุกหมู่สัตว์ให้ตื่น ชื่อว่าพุทธะ เพราะทรงรู้ทุกอย่าง ชื่อว่าพุทธะ เพราะทรงตื่นแล้ว เหตุเพราะสิ้นกิเลสดุจความหลับทุกอย่าง เหมือนบุรุษตื่นเพราะสิ้นความหลับ เพราะทรงละธรรมะอันทำความหดหู่แห่งจิตได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ตรัสรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง เป็นผู้หมดจดจากกิเลส เป็นผู้ตื่นจากกิเลสด้วยพระองค์เอง พระบารมีทั้งหมดที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมาตลอดระยะเวลานานถึงสี่อสงไขยแสนกัป ไม่ใช่เพียงเพื่อตรัสรู้เฉพาะพระองค์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น แต่ทั้งหมดเพื่ออุปการะเกื้อกูล ให้สัตว์โลกได้เข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริงอย่างที่พระองค์ทรงเข้าใจ ทรงเห็นว่าสัตว์โลกมากไปด้วยกิเลสทั้งหลาย มีความติดข้อง ความไม่รู้ ความเห็นผิดเป็นต้น ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณาที่ไม่มีใครเสมอเหมือน ทรงแสดงพระธรรมประกาศพระศาสนาเพื่อให้สัตว์โลกได้ตื่นจากกิเลสตามพระองค์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนั้น เป็นเครื่องปลุกที่ดีให้สัตว์โลกที่เคยหลับสนิทด้วยกิเลสประการต่างๆมีอวิชชาความไม่รู้เป็นต้น ได้ค่อยๆตื่นจากกิเลสไปตามลำดับ ด้วยความเข้าใจถูกเห็นถูกของตนเอง ซึ่งมีผู้ได้รับประโยชน์จากพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง มากมายนับไม่ถ้วน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตื่นจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวงแล้ว และทรงปลุกสัตว์โลกให้ตื่นตาม ด้วยการทรงแสดงพระธรรม และพระธรรมก็ดำรงสืบทอดมาจนถึงสมัยปัจจุบันนี้ ผู้ที่จะได้รับการปลุกด้วยพระธรรมต้องเป็นผู้เห็นประโยชน์ของการฟังพระธรรม เพราะการฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ทำให้เราได้ยินได้ฟังสิ่งซึ่งเราไม่เคยได้ฟังมาก่อน ทำให้เริ่มเห็นประโยชน์ของการฟัง และรู้ว่าเหตุที่จะทำให้ปัญญาเกิดก็คือการฟังด้วยความตั้งใจ ด้วยความละเอียดรอบคอบ เพราะผู้ที่เป็นสาวก ต้องฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ไม่มีตัวตนที่จะไปทำอย่างหนึ่งอย่างใด ที่จะให้ปัญญาเกิดขึ้น ต้องฟังต้องศึกษาเท่านั้น สำหรับผู้ที่ได้ฟังพระธรรมก็จะเห็นได้ว่า ปัญญาจะค่อยๆเจริญขึ้นไปตามลำดับ เมื่อฟังบ่อยๆเนืองๆไม่ขาดการฟังพระธรรม ให้เวลากับพระธรรม ความรู้ความเข้าใจถูกก็ย่อมจะเจริญเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดทั้งปวงนั้นไม่ใช่เพื่ออย่างอื่น แต่เพื่อความเจริญขึ้นของปัญญา จนกว่าจะถึงความสมบูรณ์พร้อมในที่สุด เพราะการที่สัตว์โลกถึงความเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสได้นั้น ไม่ใช่ด้วยทรัพย์หรือด้วยชาติกำเนิด แต่ต้องด้วยการอบรมเจริญปัญญาเท่านั้น เมื่อได้ฟังพระธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ย่อมเป็นผู้รู้ว่าสิ่งใดควรกระทำ สิ่งใดควรเว้น และสามารถฝึกตนให้เป็นคนดีทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ จนกระทั่งเป็นผู้หมดจดจากกิเลสได้ในที่สุดด้วยปัญญา มีปัญญาเป็นเครื่องนำทางชีวิตให้เป็นไปในทางที่ถูกที่ควร เป็นไปในคุณความดีทั้งหลายทั้งปวง กล่าวได้ว่ากิเลสทั้งหลายที่มีที่สะสมมาอย่างยาวนาน ในสังสารวัฏ สามารถหมดสิ้นไปได้เพราะได้อาศัยคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลผู้ที่ได้รับประโยชน์จากพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ตื่นตามพระองค์ หรือ ผู้ตรัสรู้ตามพระองค์ จึงเป็นเครื่องเตือนใจที่ดี สำหรับพุทธบริษัทในยุคนี้สมัยนี้ว่า ขณะที่ทุกคนกำลังเป็นผู้ถูกปลุกด้วยพระธรรมหรือเปล่า พุทธบริษัทควรจะเป็นผู้ได้เห็นประโยชน์ของพระธรรมอย่างแท้จริง เพราะพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด สี่สิบห้า พรรษานั้น ทุกคำเป็นไปเพื่อปัญญา ความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอด ทำให้ผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษา มีความเข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริง ในสิ่งที่พระองค์ทรงแสดงไปตามลำดับ และผลสูงสุดของการอบรมเจริญปัญญาคือ สามารถดับกิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้ในที่สุด ซึ่งจะต้องมีการเริ่มต้น เพราะถ้าไม่เริ่มต้นฟังพระธรรม ไม่มีทางที่ปัญญาจะเจริญเพิ่มพูนขึ้นได้เลย จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ พุทธะหมายถึงผู้ทรงตื่นแล้ว หรือผู้ทรงยังหมู่สัตว์ให้ตื่นตาม ชมรมบ้านธรรมะมทพสมาชิกเลขที่ แปดหกเจ็ด วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก